เดินทาง
ตรงไปครับตรงไป
เข้าไปเช็คอินที่โรงแรมแกรนด์
ทางนี้ไม่ต้องไปกลับรถไงครับ
พฤกษาสิริก่อนนะครับ จะมาเที่ยวงานวัดเชิงเขา สระบุรี เป็นงานวัดที่ ใหญ่ที่สุดในเมืองสระบุรี เริ่มตั้งแต่ 31 มกราคม ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2568 17 วัน 17 คืนครับ
ข้างโรงแรมเป็นที่จอดรถงานวัด
เราเดินจากโรงแรมไปงานวัดครับ
เราออกจากที่พักเช็คอินเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา ชมงานวัดที่ใหญ่ที่สุดของสระบุรีครับวัดเชิงเขา โอ้โห ไปครับไป นี่ ที่จอดรถครับที่ทางเข้าเลยครับ ทางเข้าวัดอีกทางหนึ่ง ครับ โอ้สวยงามสวยงาม โอ้โหสวยครับสวย โอ้ โอ้สวย
ชมบรรยากาศงาน ยาวๆไปเลยครับ
โอ้โห สวยงามมากครับสวยงามมากครับ สวยงามจริงๆครับ โอเค สวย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  พระมหาธาตุเจดีย์ ปาสาธิโก นะครับ ขอเชิญร่วมขึ้นเขาไหว้พระ สักการะ พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเชิงเขาณวัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรี เป็นงานวัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัด สระบุรีนะครับ ได้เลยครับ
มากมายเลยพระอาจารย์ยิ่งกว่างาน ผูกราชสีมาอีก
อันนี้
ซึ่ง
ก็ ยิ่งกว่างานผูกพัฒนาเพราะว่าหลายวัน
ครับผม
ผูกพัฒมา
เพราะฉะนั้น
9 วันเท่านั้นนะคุณโยม งานวัดเชียงเขาเนี่ยยิ่งกว่าผูกพัฒมาเพราะว่า16 วัน7 วัน
ครับผมเพราะฉะนั้น
ญาติโยมที่เดินทาง
อ้าวพ่อใหญ่
นะโยมนะ
พ่อใหญ่ได้อะไรเนาะ
อยากทราบว่าตรงนี้เขามีอะไร
พ่อใหญ่เสื้อเหลือง
เขาทำอะไรกันตรงนี้เนาะ มาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายร่วมกับทางวัดเชิงเขา
มาคุณโยมนะ จูงมือลูกหลานมาจากคุณแม่มาร่วมกองบุญเด้อ จะพึ่งเต้นน้องได้เพลงของเราลูกอันนั้นเพลงของเขา เจริญพรเด้อคุณโยมเดินผ่านไปผ่านมา แวะให้อาหารน้องช้างบ้างนะคุณโยมนะ น้องช้างตัวใหญ่ ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคุณโยมนะ ซื้ออาหารให้น้องช้างบ้างนะคุณโยมเด้อทุกเชือกทุกเชือกนะคุณโยมนะมีทั้งหมด4เชือกด้วยกัน ที่มาสร้างสีสัน ให้ญาติโยมได้ ถ่ายรูปได้นะคุณโยมนะ
ปิดทองรูปนิมิตเรียนเชิญกันทางนี้ได้เลยนะครับปิดทองรูปนิมิตรูปเอกภายในโบสถ์หลังนี้เรียนเชิญกันทางนี้ได้เลยนะครับปิดทองรูปนิมิตรูปเอกภายในโบสถ์หลังนี้ปิดทององค์พระพิฆเนศปิดทององค์พระสังฆจาย
จะได้รูปกองบุญคนละกองละกอง
ประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวของเราเอง
5 คนก็คนละใบ
ที่โบสถ์หลังนี้ได้เลย
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วมบุญ
พระมหาธาตุเจดีย์ ปาสาธิโก ขึ้นเขาตรงนี้ขึ้นเขาเป็นเขาเล็กๆนะครับ มีทางขึ้นสวยงาม เทศกาลขึ้นเขาไหว้พระปี 68 ณ วัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรีนี่คือทางขึ้นครับ ไปเลยครับ
รวยยิ่งขึ้นไปนะขอให้ฐานะสูงส่งยิ่งขึ้นไป อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำอย่าคนอย่าได้จนถ่ายรูปไปเรื่อยกันได้นะคุณโยมนะกับม่านเงินม่านทอง ถ่ายรูปที่ลึกกันได้นะ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ คุณโยมขึ้นไปข้างบนกันมาหรือยังขึ้นไปยัง อยากขึ้นไปก็ก่อนนะถ้าลงถ้ำก็ลงถ้ำไปเลยนะเข้าถ้ำแล้วออกขึ้นบนเลย ถ้ำในถ้ำสวยมากนะในถ้ำสวยมาก เชิญเจริญศรัทธานะแก่บรรดาสาธุชนทุกคนทุกท่านจ้ะ ร่วมบุญร่วมกุศลกันสร้างกุศลกัน ติดก็ต่อลอยฟ้านะต่อแบงต่อบุญต่อคุณงามความดีต่อบารมีของเราเข้าไว้ต่อฐานะของเราให้สูงส่งยิ่งขึ้นไปนี่แหละบุญสูงบุญส่งบุญเด่นบุญเห็นทันตาจ้ะ
อลังการงานสร้าง
นะแป๊กจิตนะบุญเป็นมิตรพันผูกทุกสถาน
วิหาร
จะสดชื่นสดใสใจเบิกบานนะบุญคอยต้านโพยภัยที่ใกล้ตนจ้ะ
หลวงพ่อรวย ปาสาธิโกครับ
เหยื่อโรคเสือรวยทรัพย์น้ำวเริศนะบุญประเสริฐแสนสุขทุกแห่งหน แม้นยศศักดิ์หลักฐานชาญสกลนะบุญส่งผลให้ไร้ราคีจ้ะ
ทางเข้า
ถึงเจ็บป่วยบุญช่วยคลายให้หาโรคนะยามทุกโศกบุญช่วยให้สดใส
สุดๆครับ
ยามกังวลบุญส่ง วันเสาร์วันที่5 เดือน 5 5 ค่ำ กว่าจะบรรจบคบกันได้นี่คุณโยม เนี่ยหลวงตามีตังค์อยู่11 บาท โยมคนนั้นเขาบอกเขาอยากทำบุญนะแต่ไม่มีสตังค์เขามีอยู่10 บาท11 บาท เขาใส่บุญบารมีสร้างความดีของเราเข้าไว้จ้ะ
เดี๋ยวเข้าไปกราบวิหาร หลวงพ่อรวย
ให้น้ำ1 ขวด
ปาสาธิโกนะครับ
ติดตอนนี้ให้น้ำ1 ขวดเลยขึ้นเขามาใหม่ๆนี่คุณโยมนะให้ติดแล้วมารับน้ำได้เลย น้ำเย็นๆนี่แหละคุณโยมนะน้ำดื่มเย็นๆ
หลวงพ่อรวยปาสาธิโก วัดเชิงเขา สระบุรี
กรรมการมูลนิธิและกรรมการวัดตะโก อาจารย์วิทยา มารับเหรียญได้เลย นะโมพุทธายะยะธรรมโมนะติดใครไปก็ต่อกัน คุณโยมไม่ติดไม่ต่อก็จะพากันไปถึงวันไหนแล้วคุณโยม
ก่อนข้างในมีอะไรโยมไปดูนะเฮ้เราอาจารย์เรียกไปทำไมเนี่ยข้างในมีถ้ำใหญ่นะ โยมจ๋าโยมเก็บดอกไม้ด้วยนะ
ถ้ำพระเศรษฐี
ถ้าเข้าถ้ำไปขอพรต้องมีดอกไม้ไปถวายหลวงพ่อด้วยโยมจะทำบุญทำวัดเท่าไหร่ไม่ได้มีกำหนดขอพรในถ้ำนะโยมนะ
นาคราช
เดินลงไปในถ้ำนะโยมนะเดินลงไปในถ้ำ
โอ้รีบๆนึกว่าช่องเล็กๆ
ในนี้มีถ้ำใหญ่อยู่ข้างในโยมเดินลงไปโยมเดินลงไป มีเจ้าหน้าที่คอยรับความ อาจจะแน่นนิดนึงเพราะว่าประตูถ้ำนั้นลง
ต้องเดินคนเดียวแล้วก็ถ้ามัน ไม่ได้ น่ะคืออันเนี้ย
เรียบร้อยครับ ออกมาเรียบร้อย
โยมมาที่เดิมนี่แหละโยมนะ เข้าชั้นสามไปขอพร
โรงแรมของเราเหรอ
จะพักรถที่เรามาพัก
ที่เรามาพัก โรงแรมของเรา โอ้มุมนี้สวยมากครับ เรากำลังเดินขึ้นชั้น 4นะครับ ผมมองจากชั้น โอ้สวยงามสวยงาม โอ้ผ่านชั้น 4ขึ้นชั้น 5ต่อ ชั้นนี้ไม่มีอะไรครับ โอ้ยอลังการ
ให้ หลวงพ่อรวย
ไม่รู้ชั้นไหนแล้วนี่
งวดนี้สงสัยจะ
ชั้น 5ชั้น 6
20 บาทจ้ะหยอดตู้เลยจ้าเอาไป
สวยงามมากครับ
รับดอกไม้ยัง
โอ้ประตูสวย
ต้องมาก่อนแวะแวะแวะกัดแทรกออกมา
ถึงแล้วครับ
สายน้ำไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครมานี่วันหน้ามามาแล้วก็ไปได้เขาไม่อยู่นี่นะ
ถึงแน่นอน
เขามาแล้วได้ผ่านคอ ยกเครื่องเงินเดือนขึ้น
โอ้โหฉันอยากได้ตั้งแต่กลางวันแล้วไม่มีใครมาช่วยฉัน
ทำบุญซื้อที่ดินจะได้มีที่ทำกินมีที่ดินไว้ให้เขาเช่า
เอาออกมาด้านหน้านี่เลยแจมไม่ต้องกลัวใครรักของฉันไปแล้วคืนเนี้ย
ฉะนั้นก็อย่าพลาดโอกาส
เดี๋ยวฉันมานอนเฝ้าฉัน
แล้วทำบุญผ้าห่มจะเขียนชื่อ
ลงไปแล้วครับ
เขียนชื่อนามสกุลไว้ใน
จากชั้นที่5นะครับจากชั้นที่5ลงไปแล้วครับ ทำบุญ
เขียนชื่อกับนามสกุลนะเบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไม่เอา
อิ่มบุญแล้วก็เดินทางกลับไปที่พัก ที่พักเราก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
เบอร์เพี้ยนไม่ต้องใส่เบอร์ไลน์ไม่ต้องลง
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
หลักตู้เลยจ้า
ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ
สวาหะนะโมพุทธายะเพียง ขอให้รวย